ครับครับครับสวัสดีพี่เจ้าสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยนะครับ เรื่องการปล่อยคลิปนะครับ ช่วงนี้มันจะช้าถึงช้ามาก เพราะว่าตอนนี้กลับมาที่บ้านนะครับ กลับมาพักที่บ้าน แล้วก็ไม่ได้พกอะไรติดตัวมาเลยนอกจากไมโครโฟน <laughs> แต่จริงๆก็พกคลิปเกมมาอยู่นะครับ ที่เคยทำไว้ แต่กลับกลายเป็นว่ามันดันออกมาได้แค่บางเกม มันไม่สามารถ Copy ลงมาได้นะครับ ก็แปลว่าก็ต้องกลับไปเช็คเครื่องคอมประจำของเรานะครับ ว่าไฟล์มันมีปัญหาแต่ต้นฉบับจริงๆหรือเปล่า ถ้ามีก็คงต้องทำใจ render มันอย่างนั้นนะฮะ ฉะนั้นถ้าบางเกมคลิปออกมามันมีภาพมืดเป็นบางส่วนก็ขออภัยด้วยนะฮะ มันก็เกิดขึ้นที่ตัว render นั่นแหละ ก็แก้ไขไม่ได้ <laughs> ถ้าเตือนใจทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ครั้งนี้เราจะมาเล่นเกม Let's Play Simulator สองพันสิบหก นั่นก็คือเป็นการจำลองชีวิต Let's Play Let's Play ในฝรั่งของเขาก็คือการแคสเกมนั่นแหละฮะบ้านเราเรียกแคสเกมไง แต่ว่าถ้าไปคุยกับฝรั่งก็ต้องปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะว่าแคสเกมแบบแคสเกมคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจุดมุ่งหมายคืออะไร goal ของเราก็คือเราจะต้องทำให้ได้หนึ่งล้าน Subscriber เลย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  ไม่ใช่ YouTube เลยนะ เป็นหาทูบ <laughs> สงสัยก็โดนลิขสิทธิ์ และเกมที่ส่งมาทางอีเมลนะฮะ มันจะไม่ random นะ มันจะไม่สุ่มงั้นอ่านดีๆ แล้วก็ถ้าเงินเราหมดไม่มี Let's Play อดแคสเกม โอเค เกมจบ ทีนี้มาดูรายละเอียดของอีเมลกันบ้างนะฮะ Good or Bad Game ดีหรือไม่ดีนะฮะ เราสามารถรับคำแนะนำจาก follower ใน Twitter ได้นะฮะ แล้วก็ไอชื่อเกมเนี่ย อ่า อย่างเช่นเขาให้ Killer of the Storm น่าจะมาจาก Hero of the Storm นะฮะ ที่มันอาจต้องแปลงเสียงแปลงคำนิดนึงก็เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ ต้องระวังกันนิดนึง แล้วก็มีเรื่องของทีมผู้พัฒนา แล้วก็ประเภทของเกมด้วยนะฮะ อ่า Hero of the Storm ก็จะเป็น โมบ้า ใช่ไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มันจะต้องสัมพันธ์กัน ถ้าอันเนี้ยดีแปลว่าเราสามารถเลิกแคสได้นะฮะ แล้วก็จะมีคนติดตามเรา อย่างนี้เป็นต้น ลุยกันเลยดีกว่า ทีนี้เราจะได้รู้กันว่านักแคสเกมมันเป็นยังไง โอเค อ่า Spider Grill สาม อ่า Battlefield หรือเปล่า มันเป็น เอฟ พี เอส ใช่ฮะ ลองดู ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ มียอด Subscribe อยู่ ห้าสิบ คนนะ นี่ไง บวก แปดสิบสอง แล้วฮะ ถ้าเกมที่เราเลือกมารีวิวมันออกมาดีฮะ คนก็จะเข้ามาติดตามอะไรเนี่ย North Park อ๋อ South Park การ์ตูน <laughs> เออ อย่างนี้ก็ได้ด้วย เพราะมันตลกได้ sub เพิ่มมา อ่า Ghost อ๋อ Ghost Recon ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ฮะ มันดูไม่สัมพันธ์กันนะ อ่า Camel Trophy อะไรเนี่ย มีอูฐอยู่ในรถ <laughs> อ๋อ เป็นสแปม โอ้ย เสียเวลา Realm of Bones อ่า Realm of Bones เป็นผจญภัย Spell Mail อ๋อ Game of Thrones ใช่ไหม เออ Spell Mail ก็ Telltale ไง น่าจะใช่ละฮะ Adventure ด้วย โอเคแหละ เย้ สองร้อยสิบแปด อื้อหือ ถ้า sub ขึ้นแบบนี้ในชีวิตจริงจะดีมาก อ่า ปาสคา นาสคาหรือเปล่า นาสคา น่าจะเป็น อี เอ ครับ อ๋อ โอเค เราจะไม่เสีย sub นะฮะ ถ้าเราเลือกเกมว่ามันไม่ดีไม่เอาอะไรอย่างงี้ อ่า กริมสามชิบหายละ มันติดอยู่ที่ปากอะ่ะ โอ้ย มันมาจากเกมเลยวะ ผู้พัฒนาก็จำไม่ได้ Simulator ไหม อืม ลองไม่เอา โอ้ย โอ้ย sub หายเลย เกมเน่าฮะ Capcom ออก Capcom Bloodhorn Bloodborne ไม่ใช่ฮะ เนี่ยก็แปลว่าต้องมีความรู้พอสมควรนะฮะ โอ้โห อ๋อ Overwatch ใช่ครับ เป็น เอฟ พี เอส ของบริษัทเกมใหม่เลย กำลังจะปล่อย beta อีกแล้วมั้ง โอเค sub ขึ้นมาแล้วฮะ อันนี้ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้าไม่มีความรู้ก็คือเดาอย่างเดียวแหละ True Cider League อันนี้ไม่รู้จริงๆ เป็น เอ็ม เอ็ม โอ ด้วย ลองไม่เอาดูสิ โอเค รอดฮะ ไม่เสีย sub เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ดีอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ไม่รู้จักของ Sega เกมเลยว่า Strategy ลองดูแล้วกันนะฮะ สุ่มๆไป เสี่ยงดวง อุ้ย <laughs> เสี่ยงดวงได้ อย่างนี้ก็ได้ด้วย เอ่อ Full Team of Ally มาจากเกมอะไรอะ เดนโห ไม่รู้จักอะ นึกชื่อไม่ออก เออ ลองไม่ดูสิ เอาไม่เสีย sub ครับ ไม่เป็นไร แล้วไป ทูนสอง เอ่อ เกมอะไรอีกวันนี้ <laughs> เอฟ พี เอส ด้วย เออ ก็ลองอีกเหมือนเดิม โอ้โห อ่ะ เสีย Daily Cost นะฮะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็รอดไป Slim Kitty อ๋อ Sim City Simulator ใช่ฮะ ผู้พัฒนาไม่น่าใช่มั้ง เอ้า เสีย sub ไปสองร้อยเลยถึงได้มา โอ้ย ไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ ให้ตายเหอะ อ่า อะไร ข่าวกีฬาฮะ ไอ retire ตอนอายุยี่สิบสาม สแปมนะฮะ มาอีกแล้ว รู้ ไม่รู้จักอ่ะ โอ้โห พอไม่รู้จักนี่กดทิ้งทันทีฮะ Killer of the Storm นะฮะ Hero of the Storm ไม่ใช่ mobile เออ ไม่ใช่ mobile game ไม่ใช่เกมมือถือ แน่นอนฮะ Kickstarter อ๋อ Kickstarter ฮะ มันก็เป็น อ่า แหล่งรวมบริจาคจัดแคมเปญของเราเอง โอเค ดูซิ เอาได้ตังค์ฮะ ไอ้ sub น้อยไม่เป็นไรครับ แต่ตังค์หมดนี่มึงซวยครับ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเน็ต เจ ซี น่าจะมาจาก เด ซี เอฟ พี เอส ก็ใช่อยู่นะ ไอ้ผู้พัฒนาจำไม่ได้ฮะ ก็ลองดูกันแล้วกัน นี่วันที่สามแล้วนะเนี่ย ผ่านมาแล้ว โอ้โห สองร้อยหกสิบเอ็ด อย่างน้อยก็ได้คืนเว้ย แปดร้อย sub ชิลแบ็กอะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มึงมายังไงเนี่ย Star Wars เนี่ย สแปมฮะ Capcom อ่า Street Fighter อ่า Capcom ใช่ครับ เป็นเกม fighter เย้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  อันนี้มั่นใจมาก นี่ไง แคสดีอะไรมันก็ออกมาดีตามนะฮะ เนี่ย ขึ้นมาเป็นพัน sub แล้ว ในชีวิตจริงเคยมีแบบนี้ไหมถามหน่อย อ่ะ Blizzard Starcraft อ่า อ๋อ Warcraft Strategy ใช่ฮะ ใช่แน่นอน อันนี้ก็มั่นใจมาก ดิดๆๆๆเข้ามาเลย ปาเข้าไปหกร้อยฮะ โอ้ย อ่ะ นิน อ๋อ Nintendo Borderland ไม่ใช่ครับ เอฟ พี เอส นะใช่ แต่ไม่ใช่ อ่ะ Nintendo ไม่ใช่ผู้พัฒนา Popstar Metal Gear Solid อ๋อ Rockstar Metal Gear Solid Rock มันเป็นของ Konami ไม่ใช่ ไม่เสียทรัพย์ อ่า Money Hook Pro Skate อ้าว แล้วไง Nintendo ไม่สันทัดด้วยอ่ะ อ่า ลองดูไหม นะ สุ่มดูฮะ เราก็ไม่น่าจะเสียอะไรมากมายหรอก sub สองพันแล้ว โอ้โห เสียเลยอะ สองร้อยกว่าเนี่ย ชิบหายแล้ว ซิดนี้เยอะ อะไรเนี่ย Paralyzation ห้า มัน มันเกมอะไรวะ โอ้ย เอาก็เสียต่ออีก โอ้ย ซิดไม่อามาอีกแล้ว เฟนเฟนโซลูชันโมบายเกมกูก็ไม่รู้อีกแล้วครับ โอ้โห รอดไป เออ Pardon Age อ่า Dragon Age ใช่ไหม Puzzle ไหมวะ ไม่ใช่ Puzzle นะ บางทีมันก็จำลองชีวิตเราเหมือนไปนิดนึงนะ <laughs> มันก็ต้องคิดหนักเรื่องเกมละไอ้นี่ไม่รู้จักอีกแล้ว Goblin Stain เอฟ พี เอส โอ้ย ไม่เอาก็ไม่ได้เหรอเนี่ย Demon Call ก็ไม่รู้จักอีก ลองดูไหมอ่ะ ลองดูแล้วกันนะฮะ เดาๆสุ่มๆเนี่ย บางทีมันก็ได้ไง ดิดๆโอ้โห ได้เฉยเลยฮะ ตอนนี้ sub ก็มาอยู่ที่ สองพัน เหมือนเดิมฮะ Wow Fractal สอง อ่า Portal สอง Wow ใช่ฮะ ใช่เป็น Puzzle อ่า ถ้าคิดถูกมันก็โอเค เย้ เพิ่มมาอีกแล้ว ก็เสีย Daily Cost ไปตามปกตินะฮะ อ่า Bali Delivery เหรอ มาส่ง Death Star <laughs> พิมพ์เขียว Death Star ไอ้นี่นี่คลั่ง Star Wars แน่ ๆ เลย บูม อ๋อ Doom Doom Horror ใช่ แต่ผู้พัฒนาไม่น่าใช่นะฮะ ไม่คุ้นเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ Ubisoft Ubisoft Prince of Persia Prince of Persia Adventure ใช่ฮะ โอ้โห เฮ้ย มันต้องอย่างนี้แหละ อะไรแบบดีๆ แบบรู้จักอะไรเงี้ยรู้สึกสมองโล่งขึ้นเยอะ Bitcoin นะฮะ อ่า เราจะได้ Bitcoin มา เอาเงินเพิ่ม ยี่สิบ โอเค ก็ยังดีครับ เงินยังไม่หมด เซ็กซี่อะไรเนี่ย โทรสามสามสามสแปมอีกแล้ว อ่า Fast of Iron <laughs> ตดเหล็ก <laughs> ไม่รู้ เกมนี้ไม่รู้ นึกชื่อไม่ออกอะ่ะ ตายละ ต้องเสี่ยง โอเค รอดไป ไม่เสียทรัพย์ อันนี้อะไรเนี่ย Tom Clancy Inter อ๋อ Spin Splinter Cell หรือเปล่า Splinter Cell Tom Clancy ไม่ใช่ Horror ละ อันเนี้ย ไม่ไม่โอเคละ ไม่เสียนะฮะ อ่า Capcom Threat อ้าว แล้วไง Capcom Strategy อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค แล้วไปก็ไม่เสียนะ เสียแต่เงิน อ่า โอ้โห มีเอ่อแฟนเราโผล่ขึ้นมาตอน stream สวมชุดชั้นในอยู่ คนดูชอบ โอ้โห อายไหมนั่นน่ะ เอาแต่ได้ sub เพิ่มซะงั้น <laughs> โอ้ต้องขอขอบคุณคุณแฟนและกางเกงในเลยนะ โอ้ อะไรใน Cow Simulator มาจาก Goat Simulator หรือเปล่า ก็โอเคไปนะฮะ น่าจะดีนะ เอ้า เสีย sub เราน่าจะทำเกี่ยวกับ <laughs> Goat เกี่ยวกับแพะมากกว่าอะไรของมึงเนี่ย Bethesda อ๋อ Bethesda Blibber เอาแล้ว Bethesda มันทำเกมอะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้ละผ่าน โอเค ไม่เสีย อะไรเนี่ย Ubisoft อะไร Jazz Fan อ๋อตายแล้ว มันทำเกมแนวนี้ด้วย กูเดาได้ไหมเนี่ย อ่า เสียไปเลยร้อยกว่า เกือบสองร้อยเนี่ย Sega Gluttony Papyrus ไม่คุ้นเลยอ่ะ Sega เออไม่รู้จักลองสักนิดนึง เผื่อได้ ดืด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 อือหือได้ซะงั้นเห็นไหม ทำไมมันชอบได้เอาตอนนี้เอามีพิซซ่ามาส่งแถมหนูด้วยมึงเอาหนูมาทำไมนั่นเสียตังค์เลยกูไม่ได้อยากจะกินเลยยังจะมาคาวาบังก้าแบบนินจาเต่าใส่อีกอ่ะรอแอนโซอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันปีศาจโอ้ยตายแล้ว งี้ต้องสุ่มอย่างเดียวแล้วฮะอ่ะโอ้โหเสียเสียเลยโอ้ my god Square Enix Blossom Castlevania หรือเปล่าอืมไม่น่าใช่ฮะ อืม Square Enix ไม่ได้ทำนะ Jeremy Schoolboy อะไรเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสแปมฮะ ไม่รู้จักไอหมอนี่เลย Jeremy เนี่ย Ubisoft Little Pig Adventure Little Pig Adventure Ubisoft ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย นึกไม่ออกโอ้ยตาย เฮ้ทำไงดีวะลองดู อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่มึงแล้วเอาได้เห็นไหมทีงี้แม่งก็ได้ โอ้ยวันที่แปดละยังไม่ทันดู Throw of Ju อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม Ubisoft มึงมาถี่จังวะมึงเป็นสปอนเซอร์ให้เกมนี้เหรอโอ้ย ลองดูก็ได้ฮะ ไม่น่าจะเสียหายอะไรหรอก นี่ไงไม่เสียได้เพิ่มมาละ ห้าพัน sub แล้วนะเว้ย Working Bread Spell Mail อ๋อ Walking Dead Telltale Adventure ใช่แน่นอนอันนี้ชัวร์โคตรจะชัวร์ มาสิมาเลย ฮ่าฮ่าโอ้เจ็ดพัน sub โอ้ยเกมในตำนานแบบนี้ใครๆก็ชอบฮะ โห สุดยอดอ่ะ อ่า Hearthstone Hearthstone หรือเปล่านะ Strategy ไม่วะ อ่า ใช่ฮะ เออแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะอันนี้แต่ว่ามันได้ยินอ๋อ อันนี้ Rockstar Max Payne Max Payne สาม Action น่าจะใช่ครับเป็นของ Rockstar ถูกต้องนะครับ ตังค์นี่ยังไม่ถึงร้อยเลยนะได้น้อยมากกลายเป็นนักแคสเกมจนกรอบชีวิตกูชัดๆเลย Blizzard อีกแล้ว War of Park ครับ World of Warcraft เอ็ม เอ็ม โอ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เกมมันนานแล้วอะ โอเค เจ็ดพัน นี่บวกมาได้เรื่อยเลยฮะ สองหมื่น sub และเยอะกว่าชีวิตจริงกูอีก อิจฉาชิบหาย Full Life สาม Half Life สาม ประกาศแล้ว Pre Order ใช่ไหม จัดไปเลยฮะป่าเก็บมาก็จัดให้ลบยี่สิบห้านะ เสียตังค่า Pre Order ไป อ่า Euphoria Ubisoft อีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ยู เอฟ โอ เรีย ไม่รู้จัก นึกไม่ออก เอ้ย งั้นก็ต้องลองสุ่ม อ่า ไม่ได้ แล้วไป พีนัทอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรของมึงเนี่ย น่าจะเป็นสแปมฮะ สแปมแน่นอน Sega Sonic The Cage of อ๋อ Sonic หรือเปล่า Action อาจจะเป็น Action นะ น่าจะอยู่ในประเภทนั้น Sega Sonic เม่นสายฟ้าฮะ ได้ไหมวะ ใช่ไหมวะ โอ้เย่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 โอ้ Dress Master ชิปหายแล้วกูก็นึกไม่ออก Ubisoft มึงมาบ่อยจังวะ ไอ้ Ubisoft กูเกลียดมึง อ่ะ อะไรเนี่ย เอ้ย ลองดูว่ามันโอ้โอ้ my god สามพัน กว่าเลย โอ้ my god <laughs> ไม่ถึง สี่หมื่น ฮะคอกนามิ Silent Hill โคนามิ Silent Hill ใช่ฮะ สบายสบายอันนี้เนี่ย เย้ ได้คืนมาแล้ว เฮ้ย โลต้าสอง เอฟ พี เอส อันนี้กูก็นึกไม่ออกอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ลองว่าไม่ดีกว่าไหมเออโอเคครับ ไม่เป็นไร คุณผู้ชมครับ ถ้าเกมไหนที่ผมไม่รู้ก็ แต่ว่าทุกท่านรู้ก็สามารถเม้นบอกได้นะฮะ อะไรอ่ะ อันนี้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย กอนซาเลปอปป้าอ๋อหออ๋อหอ ไม่คุ้นเลยฮะ เก้าสิบเก้า เหรียญละ เอาเป็นว่างั้น เอ่อ เอาไว้แค่นี้นะฮะ สิบ วันพอนะฮะ วันต่อๆไปก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงล้านซับ แล้วก็เงินยังไม่หมด อะไรก็จะเล่นผ่านนะครับ แต่ว่ามันจะนานเกินไป ฉะนั้นขอหยุดไว้แค่นี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามีเกมอะไรน่าสนใจก็จะหามาเล่นให้ดูอีกนะครับ ส่วนซีรีส์ต่างๆนั้นก็จะตามมานะครับไอซีรีส์ Tomb Raider ก็อาจจะพักไปสักระยะหนึ่งเนื่องจากว่าตัวไฟล์เกมมันมีปัญหานะฮะ อย่างที่บอกไปต้นคลิป แต่ยังไงก็ตามครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe คอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นนะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปล็อกอิน แล้วก็เข้าไปโหวตเกมให้เขาด้วยเคป่ะ
และสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ